มีงานส่งตัวนักกีฬานะ อืม ที่เกาหลี เขาจะไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เขาก็สวมชุดไปเลย ชุดสูทสวยๆอะคุณอา อืม ที่มีโดนคนอโบริจี้ไง อืม เธอดูสิ ไปอโบริจี้เขานะ สวยมาก ใส่แล้วดูดี ชุดเสื้อผ้าเนี่ยนะ ใส่แล้วไม่ต้องไปถามหาว่าสวยไม่สวย ใส่แล้วมันส่งเสริมคน มันส่งเสริมบุคลิกภาพ มันส่งเสริมภาพลักษณ์เป็นหน้าเป็นตา อืม ย้อนกลับไปก็คือเกาหลีใต้รอบที่แล้วเนี่ย โอลิมปิกที่ญี่ปุ่นนะครับ โตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาได้มา ยี่สิบ เหรียญรางวัล ได้ทองมา หก เหรียญเงินมา สี่ ทองแดง สิบ รอบนี้เนี่ยก็ต้องส่งกำลังใจให้เขา บ้านพี่เมืองน้องนะ ที่เราฟรีวีซ่าอยู่ทุกวันนี้ก็คือไปช่วยเขารบไง ส่งทหารไปช่วยเขารบนะ อ๋อ เราก็เข้าเกาหลีใต้ไม่ต้องไปขอวีซ่าไง แต่ว่าติดตมฉ่ำคุณนะ กลับมาขอเถอะว่า อืม <laughs> อ่ะ ตามนี้นะ ชุดสวยๆ งามๆ